สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู SANY ครับ หลายๆคัน อยู่ในนี้หมดเลย อันนี้อันนี้ดัมแทร็ก แต่ว่าไม่รู้ว่าใครมานั่งตรงนี้นะ หลง มาจากไหนไม่รู้ครับ ต้องไปสอบถามต้องหน่อยว่า เขาคือใคร ไอ้หนุ่มหมวกแดงครับ เอ้า มาจากไหนครับ ทำไมมานั่งตรงนี้ครับ
โอ้ไปไหนมา
อันนี้ใครเนี่ย
ไม่พี่อะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ใคร อันนี้ใคร
อ๋อผมอยู่บ้านกรวดครับผม
เอามาทำไมแถวนี้อ่ะ
ผม ได้ยินข่าวว่าอะไรแตกๆผมก็เลยมา
อะไรแตก อะไรแตกวะ
เขื่อนมั้งอันนี้เขาเรียกเขื่อนหรือเรียกอะไรนี่ เรียกอ่างเก็บน้ำ
มาดูเขา
อ๋อมาดูครับเลยมาดูเขา
อ๋อ พาไปดูหน่อยได้ไหม
ทำไมต้องพา
ไม่กล้าไปเออ
เอ๊ะจะกลัวทำไม
เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ อันนี้ใช้บ้านนาเจื้อเจื้อนะ ใช้บ้านนาอะไรนะ
ชอบพูดแต่อย่างนี้แหละ
<laughs> นี่ครับ เราเดินมาถึงเอ่อมุม ของดง SANY แล้วนะ <laughs> อันนี้ เอส วาย สองร้อย ซี เนี่ยเขาตักหินเขาใช้ปุ้งกีแบบนี้แหละ ปุ้งกีที่ เชื่อมเหล็ก ติดกับปุ้งกีหมดเลย ปิดหมดเลยครับ ไม่ให้มีรอย ไม่ให้มีรอยโบ <laughs> โอ้ เดินย่ำเดินย่ำ เนี่ยปุ้งกีเขาจะเป็นปุ้งกีพิเศษ อันนี้ซ่อมแซมครับ ฝายที่ มันแตก ฝั่งโน้นจะเป็นบูมยาวครับ สองหนึ่งห้า ซี เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ข้างล่างก็สองหนึ่งห้า ซี ครับ อันนี้สอง ร้อย ซี สองศูนย์ศูนย์ ซี เขาเอาตะข่ายครับไปวางกั้นไม่ให้หินไหล ไหลกลับ ป้าป้าสวัสดีครับ เราไม่รู้จักนะแต่ว่า เราต้องสวัสดีเขาก่อน เดี๋ยวเขาไม่ให้เราถ่าย ต้อง เออ เราต้องเคารพเขาก่อน <laughs> เพราะเรามาไกลครับ โอ้บูมยาวสองคันเลย ฝั่งโน้นอีกคันหนึ่ง ถอยไม่ดีมีตกครับ ถอยไม่ดีมีร่วง อ่ะ มาจะดำตรงไหนลูกพี่ อันนี้มาจากบ้านกรวด ไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆ กลับไปนี่กระบะต้อง โปสีใหม่แล้ว <laughs> โอ้คันนี้ไหม อ่ะ ถอยมาลูกพี่ อันนี้ทีมงาน มาจากโทนหนึ่งครับมาช่วย ไม่แรงนี่ห้ามมานะ อู้ถอย ปาด เฮ้ยพ่อพ่อ กลัวมันตก จะเอาให้เต็มนี่เลยพ่อ ช่วยกันดีมากครับ อันนี้ก็ทำถึงสามสี่ทุ่มแหละ ได้หลายเที่ยวแล้วนะเซนิต ประมาณห้าหกสิบเที่ยวแล้วครับ เดี๋ยวหันไปดูฝั่งนี้บ้างครับบูมยาว นานๆเรามาเจอบูมยาวหนึ่งครั้งครับ ดงอันนี้เลยนะ ดงของSANYเลยครับไม่มีเจ้าอื่นปุงกีเล็กๆสามฟัน บูมสำหรับบูมยาวนะ จะใช้ปุงกีใหญ่ไม่ได้ครับเดี๋ยวบูมอาร์มจะร้าว โอ้ดูเขาโยน มาแล้วครับ น้องนนท์ น้องนนท์ดำซิ่ง สาเหตุที่เขาเอาตะแกรงมาใส่นี่เพราะว่าป้องกันไม่ให้ หินมันแตกออกจากกัน <laughs> ให้มันจับเป็นกลุ่มเป็นก้อน สายจวดครับคันนี้ ไม่แรงไม่กล้ามาครับ ต้องมั่นใจว่าแรงถึงจะกล้ามา เดี๋ยวก่อนถอยเรามาดูฝั่งนี้กัน มันอาจจะวนไปวนมานะ ไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่เราดูภาพดีกว่า ภาพมันสวยดีครับ ในการโยนหินครับ โยนหินถามทาง อ่ะถอยละ กระบะใหม่ๆนี่เสียดายเสียดายกระบะ ถ้า ถ้าคนตักแบบทนุถนอมให้ก็โอเคนะ พื้นข้างล่างนี่เป็นรอยเลยแหละ เป็นรอยยุบ แล้วถ้ามันตกใส่กระบะด้านข้างก็จะเป็นรอยเหมือนกัน ขนาดลูกรังมันยังสีจะถลอกเลยครับ อันนี้หิน สำหรับคนรักรถนะ ถ้าคนไม่รักรถ ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ